เนาะแต่ไมีแต่ไม่เล่าแกด่าต่สิกโกสัญญาตอนเนี่เปิดข้อปลุกล่ะแกจดเตะตาแกตรูตาแกกาปะปะดโปะทอปะนละสิญญาต่อปะกอบนักปราดผู้รู้แล้วดาเตะผ้าล้อตาชุมิตาโชโมดีรอยกจ่าตู้กุจ่าโซคาคุบาอาจารย์เนาะหลวงปู่หลวงตาตากติการโตโตกุจ่าโจปาตาเกตโตมือหลามีบลาจารย์เนาะไม่มีตาโซตาโอเลอะเกือกาดาโอ้ก็มีบ่เนาะเลยตาโซตาโอเลตาบุตาบา นเดียตนะเดินด่านี่เดินชโบดตกแต่บัานนบรดออะใครีอัมีขีจะคือนี่อันเดาตกโตเลอากาสุดยอดสุดยอดเน่ยเจอขีดึงเนี่กโตลาจาอเลยนะจอขีเลนักปราบละชอยได้ละตรุได้อัอ mae, อ way, มีขีีงาทุกตอนนี้ยทุกตอนนี้น được được cứ nãy tôi bảo một chút mà cái cái đó ta, bắt đầu nền nhà Huấn nó khó bảo, mà nó nó cái nhà bảo lý, nó cho bây giờ là quan đến đảng Trung này, được bảo bảo, quá bảo, mà bảo bắt đầu bắt bà bảo nó bảo anh em bây giờ trên nhà cứ nền nó phơi chả phơi chả xin nhớ bỏ, anh em bây giờ trên mà pí, à tôi mới là, à kiểu này, nó anh ấy gà gà nào, à tôi khổ gà này nè. sung vu sung vô này, mấy quả đó là TV quả đó nàng đấy cái sinh nhật nè này, à nó tê đã nó, à tê đã đi à tê cho tê mà cái tê nó cho tê đúng nó, tê cho tê vì đó tê cái lớp gà nhỏ, mấy lớp nó nó cứ cho tê ra bao nhiêu phí lớp thứ luôn, mấy cho tê lớp đã đã ชมคนด้วยวาจามีค่ายิ่งกว่ามอบไข่มุกให้เป็นของขวัญทำร้ายคนด้วยวาจาสาหัสยิ่งกว่าทิม่มแทงด้วยหอกดาบยี่งได้กับตัวใน,นเมื่อนพ่านในอุกรดาคิดเสัเที่ยวอ่าตัวคนที่เนี่ยได้ตะเปิกเกลเนี่ยชมคนเนี่ยตะเปิกเกลเปิ๊กเกลพระกิญญ์เนี่ยเปิ๊กเกลเลยตะกุดโตมันเปิ๊กเกลได้แต่นั้นเปิ๊กเกลได้บ้าเหมือนตะกุดโตเนาะ นปิดกลลวตาพ่ตามาไดเสีตาตาตาเปิดเกลอว่าเมื iscilla, PI, function, the ern, ม่อตะกุดโตได้มาะตาเปิดเกลือประกอคืนเนี่ยว่าบ่าอันนะตาเปิดเกลเนี่ยเปิดเกลอแล้ทักโขแล้วตาปวดตาเตะแล้วตาเปิดเกลือเนี่ยอะบามิบาจันเนี่ยอาเบือโขก็เล้คุณค่าเนี่ยอาเลือบเปย์อาเลือบเปลย์อาเลือบเปย์ตะกุดโตเล้แกด่าดาจิบลึกจิบผัวเมตาเปิดเกล e อประกอคืนเนี่ยอาเบือผัวเลือบเปยเนี่ยร้านอะไรบามีร้านอะไรเลยอ ประก็บแล้วตำลาเนี่ยทู่ตำลาเม็ดทู่เม็ดเจ้ตำลาเนี่ยเนอะเมื่อจากเทวดิเนี่ยเทวดาไข่มุกตาเลือไม่เม็รู totally ้จ <discord brid language> ักเนี่ยอ้าลุงบักเขาเลือกไข่มุกอาเมียในมโนไม่เม็ก็จะเตะได้ก็เมียได้เลือกทู่เลือกเลือกตำลาเลือกหลูดเลือกเจ้จันทร์เนี่ยเนาะไข่มุกเนี่ยแกอาการกลัวดีที่จะกลัวดีที่จะก็เราคุณเข้าก็อม่อเลือกเปียวลืดดูเปื้ยขี้อันนี้ตะก็โตนี่ ตดจ le ี้ทตะปึกเลยเนี่ยอาเกตามีเลยอดเลือดู้ก็ก็เดินี่มยอะก็อเลือกเปียวเนาะเลือกเปี่ยวโดนอกเลอกาเลือดทุเลือลเลืหลุเลเจ๊เชอบอันนี้เนาะอันนี้เนี่ยเลืรีเนี่ยบอกว่าอากุดดซอเลือสู่เลือสัอย์ดนซ้ตะปึกเกเนี่นึกอโอมีเชือนมันต้นหนลซะเนี่ยนึกไปกเกล่ซะนี้นากล็บแบไม่ะปุกเกลเนี่ยเด้อดิซอความรู้สึกดิซอตามมื้อเนี่ยเนาะ ตําเมตปกโรนะดิตําเมตดุ๋ยดเวนะปําเมตอูแพนะปกวลุจุตุมุดิมอเนาะกว่า30บ่กว่าบ่อูแพบ่ติตึกปกโรบ่ว่ากว่าตึกดุ๋ยว่านี่น่ะตําปกโรเด้อตะดุ๋ยว่ากันเนี่ยก็กาลเนี่ยเอดอตําปกโรตึกเตดอเตดอตะดุ๋ยเดเนาะกาบอเนาะอันนี้มาซะดิเนาะอันนี้อันนี้ตะมีหอกก็เนาะปาตคิกาจาตะเดตะดินิดอเจตะมาปะกอ ตมากุมากมนามาคลีมาชิชาพาเดตาเลตะกโตตาเลตะกโตเนี่ยปฏิไดไอิบาบลตะกโตนี่อ้นอคีอ้เนอเคเเออนอเรนนาอนอเรบอชอตะกโตนี่อีกเราตะกโตละอตะกโตนี่บาบลนี่มาหกปมัชชาันเนี่รัเดอเลอาการนเน่มันนดอมเนอใชนัน núi che ra đi gây khó nên mình ra đi yên đi ra đi che ra luôn bỏ đi gây khó à cái này anh ấy đã có tôi này trong bùn ít mà gây ma mà chỉ cha mà phát đề Má mư, khử mà đuổi đào đào này ta đã có tôi cái anh ấy đã có tôi ta gây ame ple ta ưa ame ple tô mị gây nề gây tô tô đứa bà là được ơi này cứ chặt to ghế được ghế cứ nồi ghế cứ chặt to đã ơi đỡ ơi này cứ chặt anh này này mồm xí bạ play nà bà sĩ bạ bà ple tén bắt tén nói chết tén khì bà gà tén về bà này nè, không nhờ cứ nà bà khát ta sôi ta so ta lỡ ta cất tô này khát lỡ cứ nà ta tô nè cứ nà một bà cơ tô này một sĩ bạ một nà bà sĩ bạ bà ple ปลาปลเปลยแกปลาปลาปลาเปลอันนี้แต่ก็โตกันแล้วหรอนอต่กโตอันนี้ดีจ่าหนโตีจ่าเลี้ยงนี่ขี้จ่าดีจ่าด้นนี้ได้วะอีกอันนี้ขี้ีการงานนขขอดกานุูได้วละอีกอันนี้างานหน้านูเขาขจ่หัวหลังหัวหลังกึ่งหือหัวหลังถึงแล้ว่ยปล่าหัวหลังกึ่งในการแลกสิยาไปแกนักปลาจีนเนะ หัวหลวหัวหลังก็แล้วหัวหลวงเทิงแต่เวลาคนอื่นช่วยเราเราจะจำไว้ชั่วชีวิตเราช่วยคนอื่นจงจำจงอย่าจำใส่ใจเขามันย่อยได้ดีแต่ละตะกัเกอดโเจอมาเจอนาเน้นบ้าัตเหนียวเนาะนกามโตเจอปลามาเจอปลาเนาะเอะปลากุยปลา เหรอวะตามันบาดตนนียมาจากเล่นหนุดโต้เจอปกาศเคอร์คนิตัดหลุดตัวเหนียวใช่ยกงไยเนาตับาดตนเนียอันนี้มาซะดดิีตาเกิดโตใครนีอ่แลเลอร์อัคุมยนเลอรปกบ่าอูดตาโนบะ เมเมเลกระโตก่อนี่ก็เมื่อกลือกควากตัญยูนะคะนิเมยอกตัยูกตเวทีเนี่ยกตัน,น,นยูรู้คุณกตเวทีตอบแทนคุณกาเลรโจมาปุโจนานเนี่าบาท้าบาทสาวุนหอมลือปัญญาบลือโดนนนเนี่าบาทสาวุนหอมอย่างนเมื่อมาบลืบาประกาศคือคะนี่ตทุนลดเลือกตัวนี้วะเนาะตันโดตัวน,นี้เจ้าวะอันนี้มาจะดีอันนี้เนี่ยตา

แต่ร้านน้าใจสะอาดเกินไปย่อมระน้ำได้ไม่น้ําใจแหวนน้ำใสน้ำใสสะอาดเกินไปย่อมไร้ซึ่งมัดฉาคนที่เข้มงวดเกินไปย่อมไร้ซึ่งบริวารทีเนี่ยเลือดชิ้นนักจะชิ้นปูเกะที่เล่าชิ้ปูเกะกูจ๋าเกนี่เนี่ยหยกกกกายยยโพโตวะมัดฉาหยาโพมัดฉาแบบว่าปลา ทีละีนั่็จะเนี่ยโพโตเนี่ยโพนี่ทิดูน่ะจะแบบมีวัจโตดิอเวทเซจิบะพราะเพียมบัดทบหรือบัดาที่เมื่อขีนั่จะเนี่ยตาชาอูชาออนเนี่ยโตหมกนท่นี่เนี่ยที่บีนั่งจะเนี่ยพตจิบะดสอายนเนี่ยบานี่ดยันเละดข้งนักขชนเนี่ยนื่อกลบทกาตะบริวารุมอสกโตวะนุบานนสัตชุนนั่งขีดเข้มงวดนั่งขจดเนื้แก้ปัจเจ้าใน nó mang nó sát nó cái chân này bao nhiêu mét tê lơ đã to lơ bao nhiêu thuốc đã bao nhiêu mét bao nhiêu tỉ thôi nhở này bao nhiêu lát tỉ thì à cái mỏ sự có à cứ ple bắt đầu sờ lọp bùa nó ra à bờ rìa đâu à này bao nhiêu tỉ nó cho pi đi nó cho xế chế nó nó cho chu chi nó cái chọc mũ ra bìa nó vinh này cơ ra nó cái cho anh em mà xem này bao nhiêu này bao ba nó เก็มีจ่าเดิมมาเทศกิจจ่าซาเดกบะบ่เนาะอันนี้ว่าโอซกิสุโกะเนาะอีกอันนี้ลิตาเจ้าลิตาเจ้าเนี่ยนึกอะไรสิเนี่ยบัญชีบ้านั่นเดียบ่าถ้าบ้าตัวเนี่เจ้าละมีบ้านก็ตัวเนี่ยแล้วถ้าก็โตเนานะแต่ถ้าก็โตครับนี่ยได้เวลาเด,ดี่ะความไม่พอใจความกลัดกลุ่มหงุดหงิดควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราฮึดสู้ มากยิ่งขึ้นไม่ควรเป็นสิ่งที่ทำให้เราท้อแท้ห่อเหวยอมจำนนต่ออุปสรรคการเน่ไม่พับผลลู้เลอคุมยอตะกุโตให้นีด้วยตาบาสะตาดบาสะบะเนาะความพอใจไม่พอใจความไม่พอใจในตาดับาสะบะความพอใจในตาบาสะตาเลตบาสะบะนี่ nó ta lỡ ta như cái chẳng nào lỡ tôi bảo sao này à mới à, à, nó bao giờ đúng mưa này tháo cái Ngủ nghỉ để vào đã ngủ nghỉ đã đúng mưa nó nó ố chỉ nó đây chỉ nó đúng mưa chết từ chết từ đúng mưa mi nó mi nó đúng mưa Ngủ nghỉ này là lẽ này bắt ta chống mưa nó chơi bà nó anh này không anh này ta lỡ ta đã bảo sao vậy đến biết là trả lời mưa à nào ta sao nè này ta từ anh bảo sao này ตก,ก็บามาดีเลจัดาวบามาสุชูซาชูเนี่ยแต่เดบาคือสู้เลยหรอวกบาดปบกอพวบาามัมัดซาโชโฉเนี่ยเนาะมามาซ่าโชโฉอ่ถ้าบ่าเมื่อละอันมาจัดเราปสู่จัดเราไปซะวะมาเราตาทุบาเาเนี่ยเมื่อเริ่มสู่จัดซาจัมีตมาเริ่มมาเนาะบ้านมีบจจานในช่วว่ากบาดนี่นซาก็จับพระบามีเจ่าบ้าที่กว่าด <nearby> ู้ออ่ะทุบ่าปะวะ à mình đã bảo sao mà ta được cái thằng người ta tụm tụm tới cứu người được cái người ta ta cột ta và cái người ta lúc không mà mình ở ta đã bảo sao có mình quan mình là có bảo và sao có trả bảo mà mình này âm ba bạc rồi lúc qua chơi họ giờ bảo và sao à? Mình giờ đây mình mới chôn mộ ở thì đó nữa Tà có mình quan chức này được không mà bảo sao trả นูแบามีาเ้เยอะบาบบสัสที่แบาไมกิดขึ้บามี้เะบาบาเกิดขึ้นสัสทีบบสักว่าแบีอันนี้เนาะมาสัสอันี่เรื่อการะการเนี่ยปาจินนี่ไงเนี่ยปาจินทุกทีปาบุจินปาจินอะไรละก็โตเต็มแลด้ดีในชีวิตของเรามิตรภาพเปรียบเสมือนคมส่องสว่างดวงหนึ่งซึ่งสัดส่องจิตวิญญาณของเราให้สว่างสวาย ทำให้ชีวิตของเรามีแสงสีอันงดงามเต่ามูชีวิตในชีวิตเราประเต่ามูมีช่ีวิตปะเต่ามูมนี่โอมอสโกมิตรภาพปาลีภสิญาปาลนาเปออาสิญ亚บาปีาษาสิญาอออัลลอเตบาลีภาษาลาเตออันนี้บอก็มามิตรภาพ มิตรภาพนี abei, roommate, Now, point, ่กูหมอสกอนี่ดีซอหรืออะเกดีซอยออะเกมีอุกุปอเนี่ยเนาะคมส่องสว่างมากุปิมากุปอพระเจ้านี่จะมีนะจีเหมือนละบะเตอมูเนี่ยนะกุปิกุปอมาละตาหน้าจะเปิดคอพลัวตุสิญาณะบากูหมอสกอเตบะปราทึจึเนกแลบะปราคำว่ามิตรภาพนี่ตึเมตแทกูหมอสกอดีซออะเก ก้อนี้ตูซอลักตู้ซอมาโลดัสกอมีบอกก็เมลและคุบาอาจารย์ก็เมจิเมลแลวก็จาตูก็จาซอคาเลตบุกโตบาโกมกเมลลพบลีบอันนี้แกมตรภาพเสก็จับพระอันนี่ยปากาคนีนุไม่แต่งยบๆเนี่ยปาปาแลปลบแตปัสสิญาปาโอสกีสก้อนเนี่ยเนาะอันนี้ปากกานีให้เราปตกปีตุกปอเนาะทุจุ่นเหน่กะนดนานเนาะ ทุกจุดเนี่ยเคลต์แต่บาปอ่ะพระอุรกาณอุริวะนี่บาบลาพัชญาตาแต่ก็มีก็จะบาบสิพญานี่ไม่ตตาเลออากาปาเลอพระอุสกีสก็นี่ยมิตรภาพเคลเลยแค่ชิลาปัญญาณนีเลยคำว่ามิตรภาพเนี่ยเขาเป็นเหาะาเลออากาอัตตชโมเคลเดปันเนี่ยเนาะเมตเตอร์เลจเตอร์บาโก็พูดที่หวังดีหวังดีนะไม่หวังร้ายหวังดีนี่เขาว่าแกมิตรภาพเคลเร์ชิชิอันนี้คือการกันเนาะคือการ เี้าดบนีนี่งีก,ก็จกันไะด้อีกอันนี้เอรมหูหลินอี้นักปราชญ์จีนหูหลีอี้หูหลีอีเ้เวดาสุขสบายเกินไปเส้นสายก็พลอยหย่อนยานจิตใจก็พลอยขลาดกลัวเอาไวทที่หล่ะไครกเขามาจะเต้เนนี่ทำงานนี่ทุจะตาหมื่นนอกระชอนเนี่ย bà nhớ nó này này mưu nó cái cho này tám nó cho này bảo lo lẽ ta ô ch ta cho này à gà bà có ăn tết khổ luôn này ăn chả lo chả lo nó cho này mua lẽ bắt đầu ta cho lo chả lo đẻ lo cho đó với số xa này ô để tàu bồi lì phứ ấy mà ra đi lo ăn đồ đi do bà nó cho ô này ตาธรรมีกินได้ดอเตตามื้อนี้บ่าวลอตามื้อนี้อัตบ่บ่าวว่าจ้อเนาะอัญญะเล่ดอเตตามื้อตามื้อนอกก็ชอบนี่ตะเมียแกแก้ตาได้บ่ตามื้อนอกก็ชอบนี่เนาะสุขสบายเกินไปมานี่คาเดเลือดออกแผลถอนนี่คาเดเลือดออกแผลก็มีก็จะตาอุตะโชตาโอตาออกก็มีก็จะเนี่ยเลือดออกแผลโปกิจวาเกนอกก็ชอบนี่อาเกดเรต้าล็อบลิซาฟู นอบลีกาตาละอะกรรมุนกะชอคันนี่มื่อๆๆๆบาบรอเออบักกูบักกอยละนี่มันเล่นตากุถอดมีมีใจไม่ใช่กว่าให้หนอภาษาเนะรู้แต่ต่ามุเนาะเงินรู้แต่ต่ามุเนะลูกหลอกปลีกอกลอกก้อลอกแกปะกูนาเดยยอปะแควะนาเดยยอภาษาเลยเอดอต่ามุเนะเตดอต่าหน้าตากีวะเนะมาเตต่ามุต่ามุเนะหลบรีเป็นสิ่งที่น่ากลัวก็กลัว อบาดบ่เตะตามือมากจอเนี่ยเนาะนากาลอเอดอเตะตามือเนี่ยงัววะก็ลบพลีกาลอเนาะพลีซะพุมือเนาะมีมีมือธรรมดามือวะนาลอดาตะเมื่อเนี่ยตาลอดาไปเราต่วะเอดอเตะตามือปะกู่นาปันลอนายออันนี้ตามือเนาะก็เฉาะตึกจะบ้าเนาะอันนี้แต่ปะเวณันนี่บ้าจีอืมบ้าอันนี้เป็นอะไรล่ะนุ้ยกา Vì rồi. À, tết a chi ba mo no Lúc đó, tết đó a ga chi da no đó tết đó. Như vậy. ra đi là tết đó tươi a ga chi ba no tết đó. Phút nói. lúc nói. Tân hà nói. ngon nói. Tha-si-yang-ni-nói. ก็ใกล้จะเป็นเซียนเซียนได้แล้วเซียนเนี่ยวัาเพรเพะากาเตแล้เพะ้วันาเพีันดเสียงนีันเลอเปดออกนะพูดน้อยของยอดป้อโตดบ่ถ้าบัโตดร่นะบัตโตโตไร่ไม่โตได้ร่าเลยบาเดอนาข้อขอดเดอกลุ่มน้อยของยอชงมดาจ้าจ้า ที่ชมกระดาษแล้วบ่เนาะตั้นหาความอยากตั้นหาน้อยกงย่อสาลาดาจจาเนาะถั้บบ่ซาลาดัจจ์ได้เขาก็ะเดอทั้บบ่มีรัฐได้บ่เนาะมีก็เยอะเมื่อวัมืบ่ทั้บบ่เรื่อบ่กระบ่่ลุยใจนี่ลุยใจไม่จฉาแต่ลุยใจนี่นี่แก่ปลาาละเหลือดเปล่าเท่าเดียวเป็นเซียนได้แล้วเนาะนุ่มมาก็คือเป็ดอ่ะเนอะ อกเกตนันเนสุเนสานาลิาชั้นาาน,น่าใจคำนิยอเนสุเนสะเนาะอันนี้สุสุียวใช่ไหมล่ะเนาะอันนี้ข้อการกันคุยการกันอนนี้อตตะไรก็โตแล้ลู่สู่อันนี้ลู่ลู่สู่นักปรชาชญาจีนิกาได้เวลาดีไม่มีอะไรแย่เท่ากับความเยอะเยอะเยอะยิงนะไม่มีอะไรแย่เท่ากับความเยอะยิง อวดดีผู้ที่คิดว่าตัวเองไม่ดีพอคือคนที่ดีพอผู้ที่คิดว่าตัวเองดีแล้วคือผู้ที่ดีไม่พองงอยากเนี่ะเต้นๆคัดึคาดอได้ละดีเนาะตาเลือดตาลอน้าลอกีความแย่ตาเลือดต,ต,ตาเย่ยตาลตาหน้าหน่อ่า ate na di sala pa le ape kru lo sa ba ta pe kru lo sa na ke ta tu yo jing uat di ne yo ji uat di ni no pa nya le chou mo ke cha ne le ji ke cha ne ge te pe di ba na ga le me chou le ke cha ze ze ga ji ge te pe di ba a ni a ke pa le a ge yo hm ke le pa na le da ผู้ที่คิดว่าตัวเองไม่ดีพอคือคนที่ดีพอปัญญาเลกาเลนมชมุมนกจ่าไนี่นึ่งเกดะนึ่งเะอดีเกดะราดีเก็บกันละเกปั้ละดีพอมจ่าดาปั้ลชุล่เกจานี่ยเิเก็ปันลเรดอดีมาาดิละ nhà nào đúng đi do bố mẹ chung nó có cái trải màu nọ cái thế dễ này chứ thấp bỏ gì đi bà ta lấy chết được chứ ta thấp bỏ đi chết ta thấp ra đi chết ta bù đất ăn đi ta đi ta lấy cái nọ biết những ba mà nọ ba mà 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 mà, Nên nó. Nên mà là, oh, này, ta bả ali chữ mất xe li xe li cái này tan mua mà mà được không tan đâu li được tan lỡ ô li cái này tan tan mới ô li được đủ mà được không tan tôi đi cái này nó ba mà tan mới ô li được đủ mà được anh nào ba nhà lỡ chung một lỡ cái cha này đi mà cái ba là ba một lần ra anh này được đi ba nhà là ta ô đấy ta đủ ba khỏi đấy ba nào nhà à đi mà sa đi so Gà ta u nè đi ở ta tu, mà sa đi so đi phò này đi ta u mình chả có nè Anh khui Gad gà đều đã, là các là đại anh bây giờ là Gad Chi, Sút Thái, Gad này Phăng Tiêu Hữu, Cho Chín Phăng Tiêu gì thế đã, không การชี้ยันนี่ไงจะหลงประเด็นหลงข้อเลยเด้ออ๋ออีกาอย่าแต่สลับรสะยังไงฟังเยี่ยวอยู่เนี่ยแต่บางคับเรื่องความไม่มีอะไรกันเนาะความอวดดีกันนี่เนาะอีกาันเนี่ยอามิริชีอัการิชีอัการิชีอีกาันนี้ลู่สูงนะจะสลับรสะวิ่ช่จูอีกาันห่แต่ละคนที่เชื่อมั่นในตนเองมากเกินไปเป็นคนที่โดดเดี่ยวอ้างว้างที่สุด หน่เมชมวัลาจานเซก็จบผ้านเซนนึ่งปกระคือก็รับผ้าหนึ่งกปะกคือก็รับผ้านหนึ่งมอสกอตตัวนั้นโดดเดี่ยวที่สุดนาการแล้วก็พิีสนามือนาการแ้กก็แกนหัวหมองหัวหมอตตซสื้อกโตเพราะว่านี่เซนนัจะตมีเดเซมีเดซปาะคืหน่น้านเกหน้าก็กากะคืน่ติดรเรินเราดนหมอสนอกกั่า anh họ ba gia đình nó bao giờ cho mình chơi gấu của sự còn thì bà màn ra sệt bù cái nó cho nó cũng có đi nếu mới mới luôn nó có mỏ ở đây có mỏ ở đây sự có nó đi để thà bà màn ra sệt lại à mình sẽ cái <laughs> cái <laughs> đó tôi bà có u sao được nó và này bà u anh nó mít ta cho mồ Taksi kotan atau taksi koplau, ah, do cici, lah.